ตั๊ก บริบูรณ์ตกใจหนักมาก หลังปล่อยน้องบีลีฟเล่นน้ำ มาเจออีกทีสภาพดันกลายเป็นแบบนี้ เป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่ทุกคนได้รับความสนุกสนานกันทั่วหน้า สำหรับเทศกาลสงกรานต์ ครอบครัวของหนุ่ม ตั๊ก บริบูรณ์ก็เช่นกัน แต่งานนี้เห็นท่าว่าจะอินกันเทศกาลสงกรานต์กว่าใครๆ ในบ้านคงจะหนีไม่พ้น น้องบีลีฟ ลูกสาวสุดน่ารักของพ่อตั๊ก บริบูรณ์ ที่คุณพ่อปล่อยให้เล่นน้ำสงกรานต์ซะจนหนำใจ พอกลับมาดูอีกทีคุณลูกก็มีสภาพเพลียมาก จนคุณพ่อถึงกับเอ่ยปากว่าตกใจภาพของลูกตัวเอง บอกเลยว่าเห็นภาพแล้วเอ็นดูสุดๆ ส่วนความเพลียจะมากจนพ่อตั๊กตกใจยังไงคงต้องปล่อยให้ภาพเล่าเรื่องแล้วล่ะค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Khaoded เพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากเรานะคะ